สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเมื่อทุกคนจ้ามาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นางก้อยได้ หอยโข่งทะเลจ้าพี่น้อง หอยโข่งทะเลแซ่บๆจ้า แต่ว่านางก้อยบ่เคยกินดอก ครั้งแรกจ้าพี่น้อง จักเป็นรสชาติใดยังบ่รู้นี่ค่ะตัวมัน มีหางด้วยเห็นบ่ <laughs> ตัวน่ารักอยู่จ้านี่ ตัวของเขา มาจ้าพี่น้องมาซิม ซิมเบิ่งจ้า นางก้อยบ่ทันได้เคยกินเบิ่งดอก น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองจ้าพี่น้องจ้า อืม กรุบกรุบกรอบกรอบ แซ่บอยู่จ้า คันกินหลายตัวนี่เมื่อยคางกับไตแท้นะ อืม โอ้ แซ่บ กรอบ อร่อย อืม แถวนี้อ่อนดี มองจัง เนี่ย มองนี่มันจะ แข็งแน่จ้ะ แซ่บอยู่จ้าพี่น้องจ้า น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ อืม น่ารัก อืม กับแกล้มชั้นยอดเลยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ อืม กินเทื่อแรกนางก้อยบ่กล้ากินหลายเทื่อเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ กินส่ำนี้ก่อน หั่นมาสองตัวจ้ะ เบิ่งตัวนี้ดู เอาแบบบ่หั่น อืม อันนี้อิหยังพี่น้อง เครื่องใน <laughs> นักดนตรีขึ้นฮ้านละ อืม แซ่บ อืม อืม อร่อยอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม ปวดกรามเลย อืม แซ่บ เหลือสามตัวจ้ะ ซื้อมาโลหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องเว้อทุกคนนะจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมนางก้อยสายแซ่บจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า